ผมไปเจอกระทู้พันทิปหนึ่งครับที่เขาตั้งหัวข้อแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากก็คือเขาบอกว่าถ้าผู้ชายบอกว่าค่อยๆดูกันไปแบบนี้เขาคิดอะไรอยู่คะผมเชื่อว่าหลายๆคนครับก็เคยเจอคำคำนี้นะแล้วก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะทำให้คุณสงสัยเหมือนที่กระทู้พันทิปเนี่ยตั้งขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครเคยเจอแบบนี้คุณสามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าคุณเคยเจอแบบนี้แล้วผลลัพธ์ที่คุณได้อะสุดท้ายแล้วอะมันเป็นยังไงลองมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าผู้ชายส่วนมากที่พูดแบบนี้นะต้องย้ำว่าส่วนมากนะในวันที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมาถึงจุดที่เฮ้ยแน่นอนว่าคุณต้องชอบเขาแล้วคุณถึงมีคำถามบางคำถามขึ้นมาที่จะทำให้เขาตอบได้ว่าก็ค่อยๆดูกันไปนะแน่นอนว่าความสัมพันธ์มันมาไกลพอสมควรแล้วแต่ทำไมความสัมพันธ์ที่มันมาไกลขนาดนั้นจนคุณรู้สึกว่ามันต้องการความชัดเจนบางอย่างแต่เขากลับไม่สามารถให้ความชัดเจนตรงนั้นได้ อันเนี้ยมันมีจุดที่น่าสังเกตละคือบางทีมันอาจจะมาจากการที่เขาไม่ได้คิดจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้สายตาเขาอาจจะเป็นแค่การแก้เหงาหรือว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นการมีเซ็กการมีเพื่อนไปกินข้าวดูหนังไปทำ activity ต่างๆด้วยกันหรือบางทีหนักไปกว่านั้นอาจจะถึงขั้นที่ว่าเขามีแฟนแล้วก็ได้เขาจึงตอบคำถามที่มันบ่งบอกว่าเขาสามารถให้สถานะคุณได้แค่นี้แล้วบางทีแน่นอนครับว่าผู้หญิงอาจจะเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วแบบนี้เขารู้สึกดีกับเราไหมเขาชอบเราไหมคำตอบคือแน่นอนครับว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกดีและเขาก็อาจจะชอบเราด้วยแต่ว่าด้วยความที่เขาปักธงมาในใจตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาให้สถานะได้แค่นี้มันเลยไม่สามารถไปมากกว่านี้ได้เพราะอะไรเพราะการไปมากกว่านี้มันหมายถึงว่าเขาต้องรับผิดชอบมากขึ้นการที่คนคนหนึ่งจะเป็นแฟนกันแน่นอนว่าความรับผิดชอบต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากการเป็นคนคุยกันนะและยิ่งถ้าหากว่าเขาได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการไปหมดแล้วแน่นอนว่าความรับผิดชอบที่มันเพิ่มขึ้นมาโดยที่เขาไม่ได้อะไรเพิ่มเติมยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากรับผิดชอบมากขึ้นเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออะไรมันมีการแก้ที่ปลายเหตุกับการแก้ที่ต้นเหตุครับการแก้ที่ปลายเหตุคืออะไรต้องบอกแบบนี้ครับว่าไอ้ปลายเหตุตรงนี้คือปัญหาเกิดขึ้นแล้วแล้วฉันจะเอาไงต่อนี่คือการแก้ที่ปลายเหตุคืออย่างนี้ครับถ้าหากว่าคุณเนี่ยสามารถเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาได้หลังจากวันนี้ไปนะที่เขาบอกค่อยๆดูกันไปนะแต่คุณแบบทำให้เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาเสียคุณไปเขาจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไปอันเนี้ยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนใจที่อยากอยู่คุณต่อแต่ถ้าเขาไม่มีข้อนั้นแน่นอนว่ามันก็จะอยู่แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำต่อมาหลังจากนั้นก็คือคุณต้องมีเวลากำหนดให้ตัวเองละถ้าหากว่าคุณไม่สามารถทำให้เขาเปลี่ยนใจได้การเปลี่ยนตัวเองบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายกว่าเปลี่ยนตัวเองที่ว่านี้คืออะไรคือการเปลี่ยนใจรักใครคนใหม่มันอาจจะง่ายกว่า ง่ายมาเป็นเพลงเลยคือบางทีคุณต้องกำหนดเวลาให้ตัวเองว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆเพียงรอว่าสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนใจแน่นอนว่าบางทีมันไม่เกิดวันนั้นขึ้นครับต่อให้คุณรอไปแบบหลายเดือนหรือเป็นปีก็ตามนั้นคุณต้องกำหนดเวลาให้ตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะมาเสียเวลาตรงนี้ได้เต็มที่เท่าไหร่2อาทิตย์เดือนนึงเต็มที่3เดือนถ้าหากว่า เขายังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่ให้สถานะคุณเพิ่มขึ้นแน่นอนครับว่าคุณก็ต้องเดินออกมาถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดเสียใจแต่มันก็ต้องทำเพราะไม่งั้นคุณก็อยู่แบบนี้ตลอดไปถูกตักตวงผลประโยชน์ไปเรื่อยๆแต่อีกวิธีนึงครับคือการแก้ที่ต้นเหตุแต่แน่นอนว่าบางคนมันไม่สามารถแก้ที่ต้นเหตุได้แล้วเพราะปัญหามันเกิดไปแล้วการแก้ที่ต้นเหตุคืออะไรคือก่อนที่มันจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้คุณต้องรักษาระดับการเป็นคนที่แค่คุยกันทำความรู้จักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าให้ความสัมพันธ์มันลึกซึ้งจนเกินไปโดยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้การจะให้ใจใครเนี่ยครับคุณจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณเขาเข้ามาแบบไหนไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ามาแล้วจริงจังกับความสัมพันธ์แบบที่คุณคิดบางคนก็เข้ามาเพื่อผลประโยชน์บางอย่างอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเซ็กหาเพื่อนกินข้าวหาเพื่อนดูหนังหาเพื่อนแก้เหงาคุณไม่มีทางรู้ได้เลยครับจากช่วงแรกที่คุณคุยกับเขาว่าเขาจะเข้ามาจริงจังกับคุณหรือจะเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากคุณคำถามต่อมาคือจะรู้ได้ไงล่ะว่าใครคือคนที่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากเราเพื่อเราจะได้ป้องกันเอาไว้ว่าเฮ้ยเราควรระวังนะวิธีการดูแบบนี้ครับถ้าหากว่าทุกครั้งที่เขามีโอกาสที่จะตักตวงผลประโยชน์จากคุณได้แล้วเขาทำนั่นแปลว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อหวังสิ่งนี้ยกตัวอย่างเช่นเขาพยายามจะให้คุณมาอยู่กับเขาแบบ2ต่อ2อย่างเดียวเลยพยายามจะโดนเนื้อโดนตัวคุณอย่างเดียวเลยทุกครั้งที่มีโอกาสอันเนี้ยมีโอกาสที่ว่าเขาจะเข้ามาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะและอีกสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถเช็คได้และเป็นตัวเช็คที่ดีมากๆเลยคือเรื่องเวลาครับคนเนี่ยที่มันจะเข้ามาหลอกเข้ามาแบบไม่จริงจังแน่นอนครับว่ามันไม่มีความอดทนถ้าหากว่าคุณสามารถยืดเวลาไปไม่ให้ผลประโยชน์เขาและสามารถยืดเวลาไปได้นานหลักเดือน2เดือน3เดือนแน่นอนครับว่าพอคนเราเนี่ยมันทุ่มเทมากๆแล้วมันไม่ได้กลับมาสุดท้ายแล้วมันก็จะยอมแพ้ไปหาเหยื่อคนใหม่เพราะนั้นเรื่องเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้คำตอบได้ดีมากๆแต่คนส่วนมากมักจะเผลออุ๊ยรักเขาแล้วอยากเดินหน้าความสัมพันธ์แล้วโดยที่ลืมมองสิ่งพวกนี้ไปเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่และฉันไม่สามารถแก้ไขมันได้จริงๆผมมีคอร์สออนไลน์ชื่อว่า Make Him Crazy ครับซึ่งคอร์สนี้จะทำให้คุณเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นและแน่นอนครับว่าคอร์สนี้จะช่วยให้ผู้ชายเนี่ยวิ่งตามคุณได้มากขึ้นหรือถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันมืดแปดด้านอยากจะปรึกษาผมแบบส่วนตัวคุณสามารถทักมาที่ LINE @chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ